สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ไปชมรถที่จอดอยู่ที่หน้าโชว์รูม ประจำอยู่ที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองของเราวันนี้นะคะ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมตั้งแต่คันแรกที่จอดอยู่เลยนะคะ ไปชมกันค่ะ สำหรับคันแรกที่จอดอยู่นี่นะคะ เป็นตัว Isuzu สี่ ประตูเกรดตัว Z ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะขายดีมากๆเลย แล้วคันที่จอดอยู่นี้นะคะ ก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งที่คุณลูกค้านะคะ ถูกอกถูกใจกันมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ นั่นก็คือสีเทาโอเพกที่หลายๆคนเรียกว่าสีเทาแลมโบนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ายอดจองของเขานะคะ เป็นรุ่นที่คุณลูกค้านะคะ ให้ความสนอกสนใจกันมากๆนะคะสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูเกรด Z ค่ะ ลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคันแรกที่จอดอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพามาชมคันที่สองกันค่ะ ว้าวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Isuzu Hi-Lander รุ่น X Series นะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่นพิเศษค่ะ มีให้คุณลูกค้าเลือกสองสีก็คือสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขามีการตกแต่งมาให้คุณลูกค้านะคะ สวยงามตั้งแต่ อยู่ที่โรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของตัวรุ่น X Series ค่ะ แล้วก็การตกแต่งของเขานะคะ ก็ตกแต่งมาเป็นรุ่นพิเศษที่ บ่งบอกถึงสไตล์ของคนที่ใช้รถ Isuzu X Series นะคะ รุ่นของคนพัน X นั่นเองค่ะ มาค่ะ ชมคันที่สามที่อยู่ด้านบนนะคะ Isuzu Mu X ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่จอดอยู่เป็นรุ่นตัว Ultimate ค่ะ มีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็ สามพัน ซีซี ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้านะคะ อยากใช้งานรถแบบไหนนะคะ เน้นในเรื่องของความประหยัดหรือว่าต้องการความแรงนะคะ เราทำเครื่องยนต์มาให้เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้านะคะ ว่าชอบใช้งานแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าสวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาชมรถตัวจริงที่โชว์รูมของเราได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สาม คันที่จอดอยู่ทางด้านบนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกันบ้างนะคะ ว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างที่จอดอยู่ทางด้านหน้าโชว์รูม แต่ด้านหลังของเราก็จะมีรถที่เข้ามาของคุณลูกค้าอยู่หลากหลายรุ่นนะคะ แต่อันนี้พาชมทางด้านหน้าก่อนนะคะสำหรับคันที่หนึ่งพามาชมเนี่ยเป็น Isuzu Space Cab ตัวเตี้ยเกรด แอล ดี เอ นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่า คุณลูกค้านะคะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นตัวกลางค่ะ ออปชั่นทางภายนอกของเขานะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกันกับตัวเกรด Z เลยต่างกันที่ล้อนะคะ แล้วก็ภายในของตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นเกรดเบาะผ้าค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าอยากได้เกรดเบาะหนังนะคะ ต้องเป็นตัว Z ค่ะ มาค่ะสำหรับคันต่อไปนะคะ Isuzu Cab โฟร์ ค่ะ เป็นตัวรุ่นเกรด S นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ มีให้คุณลูกค้านะคะ เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ แล้วรุ่นนี้ก็คือต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ที่คุณลูกค้าออกไปนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตัวล้อแม็กนะคะ ซึ่งเรามีโปรโมชั่นจัดให้คุณลูกค้าทุกรุ่นแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบรถรุ่นตัวไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแต่งแบบสวยๆออกไปนะคะ สอบถามที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ เราจัดให้คุณลูกค้าตามใจคุณลูกค้าเลยค่ะว่าชอบแบบไหนอยากแต่งแบบไหนนะคะ บอกกันได้เลย มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu X Series Speed ค่ะ นี่นะคะวันนี้นะคะเรามีทั้งตัว Isuzu X Series ยกสูง และก็ Isuzu ตัว สี่ประตูเกรดตัวเตี้ยให้คุณลูกค้าเนี่ยได้พิจารณาชมกันเลยนะคะนนค่ะคันนู้นนะคะจะเป็นตัวยกสูงสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวเตี้ย คุณลูกค้าก็จะได้สัมผัสเลยค่ะว่าเตี้ยกับสูงนะคะต่างกันยังไงนะคะ แล้ว ในใจชอบแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะมีให้จอดอยู่ที่โชว์รูมคุณลูกค้าเข้ามาเลือกมาชมมาสัมผัสได้ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีเวลาก็ชมดูในวิดีโอที่หนึ่งถ่ายให้ดูก่อน นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ X Series เขา มีให้คุณลูกค้าชมเปรียบเทียบกันได้เลยว่า เราจะตัดสินใจเอารุ่นแบบไหนนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Isuzu Cab X Series Speed ค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเกรดเตี้ยนะคะก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำให้คุณลูกค้าเลือกสองสีค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจกันคันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่เลย ถ้าหากว่าใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะอ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะของหนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่งค่ะ ถ้าอยากได้ข้อมูลก็สามารถแอดไลน์ได้ หรือว่าใครต้องการข้อมูลด่วนๆก็โทรหาหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งโทรกลับไปให้ข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุขภาพดีขึ้นแล้วเสียงเริ่มมาแล้วก็ จะมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ชมกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ